ครับในส่วนของอยากจะฝากอะไรสำหรับ FC TLboxing หน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมวยเนี่ยรู้สึกว่า <laughs> มันจะค่อนข้างที่จะมีเสียงเซ็งแซ่เลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันชิงแชมป์ของดังที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วเนี่ยครับ
แหมนะครับก็น่าจะผิดหวังกันทุกคน ผมต้องยอมรับว่าตัวผมเองส่วนตัวผิดหวัง มากๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าแฟนมวยหลายคนก็คงผิดหวัง แล้วก็คงตกใจในฟอร์ม แล้วก็ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็ ขอน้อมรับนะครับคำติคำด่าต่างๆ เราก็จะเอามาปรับปรุงในหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ หลายคนคงไม่คาดคิดเพราะว่าจริงๆดังก็เป็นนักมวยที่มีฝีมือ ผ่านมวยไทย ระดับคู่เอกมาติดทีมชาติได้เหรียญทองแดงเอเชียนเกม คือจริงๆน่าจะเป็นนักมวยที่ค่อนข้างครบเครื่อง แต่ทีนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเรื่องการซ้อมการเก็บตัวหรือการลดน้ำหนัก นะครับ ผมก็จะเอาตรงนั้นมาเป็นบทเรียนแล้วกัน แล้วก็ เชื่อว่าในอนาคตจะสามารถหานักมวยดีๆ มาได้แล้วก็มาชิงแชมป์โลกให้ได้สักเส้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็ยังไงดังดังก็ผมคุยกับน้องเขาเขาก็ยังมีกำลังใจดีนะเขาก็ยังอยากจะชกต่อไปนะครับ ก็ติดตามดังกันต่อไปแล้วกัน ครับ
ครับ